ครับก็สวัสดีกันอีกรอบนะฮะ วันนี้ก็ยามเย็นแล้วนะฮะ สวัสดีเพื่อนๆสวัสดีพี่ๆสวัสดีน้องๆฮะทุกคนนะฮะ ยามเย็นที่ไรลุงเด่นแนะนำเมนูแปลกๆทุกวันเลยฮะพามาชมกันต่อครับยามเย็นนี้คือเมนูอะไรครับ
ยำไก่
ยำไก่ไหนครับลุงเด่น
ยำไก่โบราณ
ยำไก่สูตรโบราณครับ
โอ้โหสมุนไพรเต็มจานเลยนะฮะ
กันโค
สมุนไพรเน้นๆเลยนะฮะมีอะไรบ้างครับใบสมุนไพรของเรา
โหระพา
มีใบโหระพา มีสะเดา มีมะระ
นี่นะฮะ สีสันของยำไก่นะฮะ น่ารับประทานไหมครับเพื่อนๆชมแล้ว นี่นะครับ
แล้วก็ ลุยกันเลย
ลุยเลยครับ
อ้าวอุ้ม เอาอุ้ม
นี่นะครับมื้อเย็นแสนเรียบง่ายนะฮะในช่วงสถานการณ์โควิด -19 นะฮะเกือบ 20แล้วครับ
แล้ว นี่ก็กินข้าวกับแกงเปิดมากินด้วยกัน
นี่ครับ
อร่อยนะแซ่บเวอร์
คนนี้แซ่บเบอร์ฮะสโลแกนเขาครับ
อร่อย
นี่นะครับยามเย็นนะฮะ วิถีบ้านๆเลยครับ
เอาอุ้ม
สะเดาแบบไหนครับเนี่ยสะเดาอ่อนยอดสะเดาอ่อน
ดอกผสมดอก
สะเดามีดอกหน่อยๆไม่ขม
ขมเปล่า มะระ
มะระก็ไม่ขม
มะระไม่ขม
มะระลูกใหญ่เนี่ยเขาเรียกมะระขี้นกไหมฮะ
ลูกเล็ก ลูกเล็ก
ใช่ปะ
มาพี่นก
มะระขี้นก
กินได้ดีครับต่อต้านอนุมูลอิสระร่างกาย
นี่นะครับสีสันและหน้าตานะฮะ
ต่อต้านมะเร็งได้
ยำไก่ไก่ไก่ยามเย็นนะยำไก่ สมุนไพรล้วนๆครบเครื่องครับ
เอาอุ้มเธอตักหน่อยไม่ได้ใส่
หน้าตาสีสันก็จะเป็นแบบนี้แล้วฮะ สำหรับ คน บ้านๆชนบทนะฮะ ก็รังสรรค์เมนูกันไปในแต่ละวันนะฮะว่าจะมีเมนูอะไร
ชนบท
ออกมาให้รับชมและติดตามกันนะฮะ
อร่อยนะยำไก่อ่ะ
นี่นะครับบรรยากาศยามเย็นนะฮะ ลูกทุ่งกันแบบนี้เลยนะครับ สดๆจากบ้านเลยนะฮะ
สู้แกงเปิดนะ แกงเปิดแกงเปิดหน่อไม้กับข้าว นั่นนะมากินด้วยกันอร่อยแซ่บเวอร์ อร่อยมากเลย
นี่นะครับ ชีวิตยามเย็นนะหลังจากทำงานกัน เบ็ดเสร็จเรียบร้อยเหนื่อยกันมาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะก็จะต้องมานั่งล้อมวงนะฮะ ทำอาหารกินกันยามเย็นแบบนี้นะครับ นี่นะครับคือวิถีชนบทจริงๆฮะยามเย็นครับ
เริ่มเผ็ดแล้วครับ เริ่มเผ็ดแล้ว
เดี๋ยวไปกินน้ำก่อน
พริกเริ่มออกอาการแล้วไงฮะ แต่มองท่านี้ สมุนไพรเต็มเลยเนี่ย เหมือนสมุนไพรมาเต็มเลยยกมาทั้งสวนอ่ะ ไม่ได้เลย
สารพัด มือทุบปูอะเครื่องยำ
ใบชะพูเนาะขาดไม่ได้หอมใหญ่หอมแดง
ใบมะกอก หอมต้น
เอาอุ้มลองเปิดดูก่อนว่ามันจะ
นะครับ
แซ่บขนาดไหน
อืมคำไม่ค่อยใหญ่เลย
อ้าวมีจิ้มแล้วนะจิ้มกรอบไป
อืม มันเผ็ดอ่ะ ผมกินต้องเผ็ดกว่านี้
ใช่
รสจัดรสจัด
มันต้องสูตรเรานะ อันนี้สูตรคุณแม่
มันเผ็ดเลย
คุณแม่เขาก็ ปานกลาง
อืม
แซ่บไหมแซ่บไหม
อร่อย
ไปได้เนาะ
อืม แต่ผมต้องเผ็ดกว่านี้ไง
คนกินรสจัด
เดี๋ยวทางรายการเราจะจัดเม็ดเป็นพริกไว้ให้แกม
อืมเอามือไม่พริกอ่ะเม็ดพริกแหนมเดี๋ยวเลย
เดี๋ยวเลย
ไปครับ มีมารับชมไปเพียงเท่านี้ก่อนนะฮะถ้าชอบคลิปแบบนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะฮะ T.ton.คนติดดินครับผม เย็นนี้ก็ขอ ลำลากับคุณลุงเด่นไปแต่เพียงเท่านี้ก่อนเดี๋ยวพรุ่งนี้มาดูกันต่อว่าจะมีอะไรให้ติดตามชมกันอีก ไปก่อนครับ